สนับสนุนโดยการเคหะแห่งชาติ
คุณจะรู้สึกยังไงถ้าบ้านคุณเต็มไปด้วยขยะ
ก็รู้สึกอึดอัดนะฮะมองไปตรงไหนมันก็อุจจาตาหมดเลย
ภาพลักษณ์ของหมู่บ้านเราแบบ ไปทางที่แย่ขยะก็กองกองเรามองแล้วไม่สวยงามอ่ะ
ใครไปใครมาอายเขา
และมันจะดีแค่ไหนถ้าเรามีการบริหารจัดการเรื่องขยะอย่างเป็นระบบโดยคนในชุมชน
รู้สึกดีใจที่มีคนมาจัดการอะไรๆมันก็ลงตัวมันค่อยๆขับเคลื่อนไป
เป็นความภาคภูมิใจครับที่ว่าชาวบ้านหรือลูกบ้านให้ความร่วมมือในการจัดการเรื่องขยะ
แล้วพอเราได้ทำร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเหมือนเราเป็นเพื่อนเหมือนเราเป็นญาติกัน
เราเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในชุมชนของการเคหะ
อืม อืม
ส่งเสริมทั้งอาชีพ
ครับ
นะครับและการสร้างรายได้
อืม
ให้กับชุมชนครับ
อืม ก่อให้เกิดเป็นสังคมคุณภาพ
ใช่ครับ
ยืนยันอีกอย่างหนึ่งครับว่าการเคหะแห่งชาติเขาไม่ได้สร้างเฉพาะที่อยู่อาศัย
ถูกต้องครับ
แต่เขากำลังสร้างสังคมให้เราด้วย
โครงการที่นี่เขาได้รับรางวัล
อืม
ในด้านการบริหารจัดการขยะเยอะค่ะ
อืม อืม
เริ่มตั้งแต่รางวัลชุมชนสดใสจิตใจงดงามของการเคหะนะคะ ปี สองห้าเก้า กับ สองห้าหกหนึ่งค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็รางวัล Zero Waste ชุมชนปลอดขยะของกรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วก็รางวัลการันตีอีกมากมายเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้เราก็มีชื่อเสียงในส่วนของที่เป็นของธนาคารขยะ ซึ่งเราขยะมาสร้างมูลค่าให้กับชุมชน อันนี้ก็คือราคาขยะที่เรารับซื้อต้องบอกว่าแพงมากหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเอาสมุดบัญชีไปคิดเงินอยู่ในห้องสำนักงาน จะมีพลาสติกบางตัวเนี่ยที่เราไม่สามารถขายได้และราคาถูกเราก็อยากให้ขยะเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดออกจากชุมชนไป
อืม อืม อืม
ก็ตอนนี้เราทำโครงการกับภาครัฐนะครับที่มาร่วมให้อาชีพกับชุมชน เขาก็เอาองค์ความรู้มาให้เราทำโดยการให้เราไปเรียนรู้การทำอิฐบล็อกจากพลาสติก
อืม
ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่เราต่อยอดมาจากขยะเปียกเป็ดของเราเนี่ยกินอาหารเนี่ยวันหนึ่งเกือบสองร้อยกิโลมันหมดไปกับเป็ดอ่ะโดยที่เราไม่ต้องเอาไปฝังเอาไปกบเอาไปทิ้งคือเราให้เขาจัดการขยะโดยที่ไม่ให้เกิดมลภาวะโดยการกินกินกิน
อา อืม อา
ที่ว่าเรามีขยะเยอะมาก
อืม
เราให้หมูให้เป็ดให้ไก่ทำน้ำหมักชีวภาพเลี้ยงไส้เดือนทำปุ๋ยต่างๆแล้วมันขยะมันไม่หมดบ่อในหลวงนี่แหละคือที่สุดท้ายแล้ว
อืม
อะไรจัดการไม่ได้ปุ๊บ เราลงบ่อในหลวงเราเลยนะครับซึ่งเราเนี่ยไปดูแบบมาที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแหลมผักเบี้ย
อืม คุณผู้ชมมันจะมีโครงการสักกี่โครงการครับที่จะให้พื้นที่ว่างเปล่าแก่ชุมชนในการที่จะเข้ามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้สามารถสร้างรายได้ลดรายจ่ายเพิ่มกิจกรรมในชุมชนและที่สำคัญสร้างความสุขให้กับคนในชุมชนและทั้งหมดทั้งมวลนี้อีกหนึ่งตัวอย่างดีๆนี่คือโครงการที่อยู่อาศัยของการเคหะแห่งชาติโครงการวังหว้าจังหวัดระยอง